สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้เหมียวอยู่กับเมมเต็ม EP 2 ค่ะ วันนี้หยิ่นวอร์เขาจะไปสวนสนุกกันนะคะ รับรองได้เลยว่าหยิ่นจะต้องกรี๊ดแน่ๆนะคะ ปกติก็คือกรี๊ดตลอดหยิ่นเป็นคนกรี๊ดตลอด ก็ไปดูกันดีกว่านะคะว่าพี่วอร์จะทำยังไงกับเสียงกรี๊ดของหยิ่น แล้วก็หยิ่นจะกรี๊ดเยอะขนาดไหน จะมีแบบอ้อนพี่บ้างไหมนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพหรือเนื้อหาที่อาจทำให้ผู้ชมปวดหัวโปรดตั้งสติในการรับชม เนื่องจากตากล้องยังมือใหม่มาก
เมื่อถ่ายรายการนะครับ หิวข้าวไม่ไหว ข้าวอยู่ตรงหน้านะทุกคน รอพี่วอมาก่อน
รอกินข้าวน่ารัก
นั่งไหนอะ
ปรับกล้องไงวะ
โอ้ยจิ๋ว
เฮ้ย ปรับไงอ่ะ ลืมแล้ว
โอเคครับวันนี้ เราก็มาอยู่ที่ดรีมเวิลด์เย้
เย
นี่ครับเห็นบอกว่าคุณนี่กลัวความสูงไม่ใช่เหรอ
้
แล้วคุณจะแบบสนุกได้ยังไง
ปรับ mindset เราต้องนึกภาพว่าเราอาจจะอยากเป็นสไปเดอร์แมน คนเรามันไม่มีโอกาสบินได้ไอรอนแมน
อ่า
ถ้าเราลองคิดว่าเราทำมันอาจจะเปลี่ยนได้เพราะที่ผ่านมาเล่นกลัวมาตลอดไม่เล่นอ่ะกูกลัวจริง
เล่นกลัว
แล้วสุดท้ายกลัวก็ต้องขึ้นไปเล่นอยู่ดี
ก็คือ
จะกลัวทำไม
อยากเล่นแหละแต่ก็
ก็
คืออยากไหม
กูไม่อยากเล่นก็กูไม่อยากเล่น
อยากไหม ไม่อยากด้วย
อยากเล่นอยากเล่น
โหคุณกินเยอะขนาดนี้เนี่ยคุณจะสำรอกปะเนี่ย
เออน่ารักจัง สำลอก
ตอนแรกก็ว่าจะแบบเล่นเลยแต่ว่าไม่ไหววะเราทนความหิวไม่ได้จริง
อ่า
ที่นี่เขามี food station ด้วยนะครับ
นี่ไง
ใครหิวใครอะไรที่มาเที่ยวที่นี่เขาแวะมาก่อนได้
แนะนำว่า
ตอนนี้กูว่ากูสำลอก แน่ๆแต่ว่าความหิวอ่ะมันมาก่อนไง
สำลอก
มันมาก่อนที่สำคัญจะหันมาทางกูแล้วกันตอนเล่นน่ะ <laughs> หรือว่าเราเล่นอย่างนี้ดีไหมแบบออกกฎว่าเล่นไวกิ้ง ต้องอมน้ำตลอดเวลา
อ่ะหมดละ
เละแน่ๆถ้าอย่างนั้นอะ
ครับ
คำสุดท้าย สักหน่อยไหมล่ะคำท้าย
อ่ะพร้อมจะลุยหรือยังครับ
พร้อมสำรอกพร้อมสำรอก
พร้อมสำรอก ไป
นี่ก็คือ
เฮ้ย
ดูจากสายตาคือ มองอะไรอ่ะ
แปลกๆป่ะเราน่าจะได้เริ่มแล้ว เราจะไปเล่นรถบัมป์ก่อนอันดับแรก
ได้รถดำเนี่ยประสบการณ์ต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กครับ
เดี๋ยวรู้เลย ไอเด็กพวกนี้นะ2 ต่อ 10ไหวไหม
ผมว่าไหวแต่ว่ามันจะชนะกันยังไงโดยที่คนหนึ่งคอเคล็ดเหรอ
ว่าจากที่ตอนแรกอ่ะ จะเล่นชนกัน ตอนเนี้ยน่าจะเล่นมั่วรัวกับเด็กแล้วล่ะกล้องพังก็งานนี้แหละอ่ะคือเล่นเดี๋ยวรู้ลองดู คือเราจะยังไงอ่ะเราต้องชนกันเองเหรอ
แล้วถอยไงวะ มันมีอันเดียวอ่ะ
โอ้ย
มาดิ มาดิ
ไม่เคยเล่นเลยอะแบบไม่ชอบแรงกระแทกอะ
อย่า โอ้โห
ปวดหัวแล้วแหละ <laughs> หัวโยกอะ
กูชนเด็กอย่างเดียวกูเน้นชนเด็กฮะ มาดิ ไป
เฮ้ยเอาอ่ะ ผมแบบผิว ไปแบบผิวแล้วอย่า
ผมแบบผิว
เฮ้ยเราไม่ชนกันเองนะ
กูเอง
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 มาช่วยกันดิ มาช่วยกัน ผมหมด passion แล้ว ผมขับนิ่งๆของผมเนี่ย
หมด passion เอ้ย
ผมขอไม่สุงสิงกับใครดีกว่า ว้าย ก็กูจะไม่ยุ่งกับใคร
เอาสิอะไรวะ
หาเรื่อง
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเร็วไหมวันนี้ไม่จบอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
งอนแล้วเหรอ
งอนแล้วเหรอ
โอเอนะโอเอเดี๋ยวเราจะมาเล่นไวกิ้งเครื่องที่2เลย
เล่นธรรมดามันต้องธรรมดาเลยนั่งตรงท้ายสุดอ่ะมันจะเสียวสุด ใครแบบกระจอกกระจอกนิดนึงก็จะไปนั่งตรงกลางๆ
เออนี่ก็นั่งแบบตรงข้างบนสุดตลอด
งั้นระดับเราเนี่ยมันต้องยังไง
เล่นกี่ทีก็ตะคริวกินทุกทีแล้วก็เล่นทุกทีให้ตายเถอะ
ปาต้องไปเริ่มมาแล้วนะครับ
ลืมเตรียมใจเลยว่ะ ลืมเตรียมใจว่าเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่เล่นๆนะไวกิ้งเนี่ยคือ ไอ้ยังไม่ทันตั้งตัว
ฮะ ก็
อยู่ดีๆก็อยู่ที่เครื่องเล่นแล้วอะ
ใช่
เดี๋ยวจริงนะเว้ยไวกิ้ง
ก็ใช่
แบบ
ก็ใช่
ครั้งนี้แหละฮะ
หน้ากูเน้นๆด้วยนี่แพนไปทางอื่นไม่ได้ด้วยเหมือนเกิดมาเพื่อกูเลย หลับตาเล่น หลับตาก็ปวดหัว
ว้าว
มือกูเปียกแบบ
มาเตรียมตัว
คว้าหมับเลยอะเขาเล็งเอาไว้ตั้งแต่แรกอะ กินออกมาลูก
โอ้ยรับแต่หน้ากู
เหมือนเกิดมาเพื่อกูเลย
ไปเบอร์
ปล่อยมือ
ไม่ไหวแล้ว
พี่วอบอกปล่อยมือ
ไม่ไหวแล้ว
จับมือกูดิ จับเหล็กดิไอ้เหี้ยเหล็กเปียกแบบ
ภารกิจแรกนะครับ การเล่นไวกิ้งแบบไม่ร้อง
<laughs> ไอ้ลองก็แย่ละ
มันเครื่องมันติดแล้วใช่ไหม
เครื่องมันติดแล้วให้มันจบทีเดียว
ไปต่อเลยดีกว่า
แล้วเทียบกับไวกิ้งแล้ววันนี้น่าจะสบายใจกว่า
เพราะว่าซ้อมมาแล้ว
แต่ว่ารู้สึกเจ็บคอ
เฮ้ยทำไมเล่นเครื่องเล่นแล้วเจ็บคอ
อันนี้เราจะคิดว่าเราเป็นไอรอนแมน
โอเคแต่มันก็เกิดขึ้นเร็วมากเหมือนกัน
เพราะมันเร็วเพราะมันเร็วนี่ไม่ชอบแค่ตอนแม่งขึ้นไปเตรียมตัว มันสูงอ่ะ
เออ เรามาย้อนวันวานกันเถอะ
เราก็รู้สึกว่าอันนี้มันง่ายกว่าไวกิ้งนะเหมือนมันแบบเรารู้สึก
เราลองสลับฝั่งกันดูบ้าง
เราผมอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมใช่
ปลอดภัยมากกว่าเพราะว่ามันมีตัวล็อกอะไรอย่างเงี้ย
เราจะ ลดสโคปกติกาลงดีกว่า กรีดเนี่ยมันอาจ
ต้องเกต
จะยากไป
เราต้องยังไง
เราจะทำอะไร ที่มันพิสดารกว่าการเล่นปกติเหรอ
เราจะถ่ายรูปให้นิ่งที่สุดเนี่ยกูคิดแล้วกูทำได้ไหมกูก็ทำไม่ได้ มันจะเสียวแค่ตอนมันขึ้นไปสูงๆนะเนี่ยคือถ้าไปอย่างเงี้ยตลอดอะกูไม่ติดอะไรหรอกมันขึ้นเป็น landing ข้างบนอะ มือเปียกเลยอะอะไรวะ โอ้ย กูไม่มองหรอกนะข้างล่างอะถ้ามันสูงกูแค่มองข้างบนไว้ ก็แค่นั้น เนี่ยอ่ะมันก็ยังได้อยู่ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ไอ้เหี้ยไอรอนแมนอะมัน ตาดา โอ้ยหัวโขกเลย
จริงหัวผมเหมือนกัน
นี่ไงเมื่อกี้ แล้วไม่เท่าไหร่ เรา มันมีเครื่องเล่นแถวนี้ด้วยเหรอวะมันไม่มีใช่ไหม
เราพักก่อนไหม
อ๋อ
คุณไหวหรือเปล่า
ไอไหวมันก็ไหว
พักย่อยก่อน
แต่ว่า
พักย่อยก่อนดีกว่า
น่าจะไปเดินเล่นบนหิมะก่อน
เราไปเย็นๆก่อนแล้วว่าเพื่อสงบจิตสงบใจให้มันเย็นตามไปเมืองหิมะไปด้วยแล้วก็
ใช่ให้ มันนิ่งสักนิดนึง
น่ารักไม่ไหว
ว้ายตายแล้วครับไม่ได้กดดันเลย
ไม่ได้
ไว้แต่ละครับ
วันนี้พี่ร้อนแรงอ่ะ มันมีจิตวิทยาบอกว่า
ยังไง
ถ้าเราคิดว่ามันไม่หนาวเราก็จะไม่หนาว
มันก็จะไม่หนาว
<laughs> มันหนาวนะจริง
ลองดู เหมือนที่คิดว่าเราไม่เผ็ดมันก็จะไม่เผ็ดหรอ
มันไม่หนาวอ่ะทุกคนแบบใหม่สรุปพรุ่งนี้ป่วย โคตรเท่ครับไม่หนาว
เฮ้ย
ไป เริ่มหนาวแล้วขึ้นมาข้างบนแล้วมันหนาวอ่ะ
เราสามารถมือเดียวได้เหรอ
ได้เลยก็กล้องกระเด็นก็กระเด็นเฮ้ยไหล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 
ไปเลยเหรอ
กูจะไปก่อนการละ
แม่กูก็จะไปแล้วเนี่ย
ไปฮะ ดิบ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  เราไปแกรนด์แคนยอนก่อนไหมเปียกไหม underwear ก็ไม่ได้เตรียมมา
จริงนะเปียกนะ
Underwear ก็ไม่ได้เตรียมมา
แต่
แต่ มันจะมีที่เปียก
super splash
ซูเปอร์สแปช เปียก
อ่ะลุ้น ว่าอันไหนไม่เปียกงั้นก็เสี่ยงดวงว่าอันไหนเปียกเยอะเปียกน้อย
เปียกกูบอกเลยว่าเปียก
เปียกหมด
เปียกแบบเปียกจัดเลยขอยืนได้ไหม นี่ไงมึงไม่เปียกได้ไง มันจะไม่เปียกเลย
งั้นเราจะเสียหายให้น้อยที่สุด
โอ้โหปล่อยใจจอย
ไปใจใช่ใจ
มันจะเรียบร้อย
เราใส่ชุดนี้แล้วเราไม่น่าจะเปียกอย่างน้อยเราจะเปียกแค่หัวทำไมกูเป็นคนถือกล้องอีกแล้วเนี่ย
ไปหมด
มันมาจบที่ตรงนี้อีกแล้ว
ว้าว
ไม่เป็นไรจะเปียกแค่หัว
อ่ะมา
เฮ้ยเดี๋ยว จะปิวไหมเนี่ย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ไอ้ที่กูวางแผนมา
แก้มยูแล้วลูก ลูกอะไร เฮียวอ
ไอ้ที่กูวางแผนมา ไปหมดเลยแม่งลมตีออกแล้วน้ำแม่งก็เข้ามา
ผมพร้อมเนี่ยไปเล่นเครื่องสุดท้ายแล้ว แบบ energy กูกำลังมาอะดรีนาลีนกูหลังอยู่
อ่าโอเค
ก็มันดีแต่มันก็ไม่เปียกนะเปียกปะ
ใช่
ไม่เปียกนะ
พูดเลย
แต่เปียกเท้านิดหน่อย
อืม
ปกติเพราะว่าเราถอดไง แต่ว่าเราพร้อมสำหรับเครื่องสุดท้ายยัง
ไป
พร้อมนะไปดูเลย จะสังเกตได้ว่าเสียงกูไปแล้วนะครับตอนนี้
ครับเดี๋ยวเป็นการวอร์มเสียงแล้วกันครับไปร้องเพลง
อย่างนี้มันเกินวอร์มอ่ะ ตัดภาพไปเลยครับ
ครับ
แต่ภาพไปเลยครับ
แต่จากประสบการณ์ที่เคยมาเล่นมา เล่นอันนี้แล้วอ้วก
อ้าว
จริงเหรอ
พร้อมเล่นหรือเปล่า
แต่ก็
เนี่ยคือที่สุดของดรีมเวิลด์แล้วนะเขาบอกโหดที่สุดแล้ว
อันนั้นเป็นเราตอนเด็กไงตอนนี้เราตอนโต
เราโตแล้ว
พอโตแล้วเราก็เลยไม่เล่น
อ้าว
เล่นดีกว่าแววเวียนหัวมาแล้ว อันนี้ผมต้องเกาะตรงไหนอะ
แล้วถ้าเกิดผูกกล้องไว้อย่างนี้หยิ่นจะจับมือผมยังไง
แล้วแต่ถนัดเลยครับเน้นๆเลยครับผมว่าขึ้นเลยก็ได้เพราะอีกนิดนึงคลอโรฟิลผมทำงานแล้ว
ยินจะจับมือผมยังไง
จะมีกระบวนการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้นแล้ว
หยินจะจับมือผมยังไง
ไม่เก่งเขาบอกว่าก็ตาสบาย
หยินจะจับมือผมยังไง
ชีวิตมันก็เท่านั้นแหละ
หยินจะจับมือผมยังไง
ใช้จินตนาการเข้าสู้ ไม่ใช่ละ
พี่วอน่ารักมาก
อ๋อต้องวนมาหาว้าว นี่ไงนี่ไงนี่ไง
หยิ่นกรี๊ดพี่วอหัวเราะ <laughs> พี่วอชมวิว หยิ่นก็กรี๊ด
แต่ก็มันอยู่นะ
เออกูชอบอันนี้สุดละ
เห็นแล้วอยากเล่นจังเลยครับน้องๆเพียงแต่ว่า
เพียงแต่ว่ายังไงอะ
น่าจะได้ที่เมมเรามันจะเต็มแล้วอะดิ
เออ เราเช็คเมมยังไงวะอ๋อนี่ไง อุ้ย
โหเหลืออีกนิดเดียวแล้วเกิดเข้าไปมันแบบจะตัดโดยไม่รู้ตัว
ถ้างั้นเราไปดูแค่บรรยากาศแล้วกัน
โอ้เสียดายนะเล่น
คนอื่นเล่น
ขอดูคนเล่นหน่อยดีกว่า
เถอะ
ผมขอเก็บ moment การไปเล่นไอ้นี่ดีกว่าทอร์นาโด
ทอร์นาโดมันสุดกว่าแล้ว
มันสุดกว่าแล้ว
ไม่ใช่อะไรหรอกจะอ้วกละ
สนุกนะอันเนี้ย
พี่ครับถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ ไม่ได้ถ่ายด้วยไปถึงถ่ายรูปให้เราหน่อย
โอเค
โอเค
ไม่ได้ถ่ายด้วยหมายถึงถ่ายรูปให้เราหน่อย
โอเค นี่ฮะ
หยิ่นฉันเสียใจนะเธอไปแบบมือ
มาเราหันด้านนี้ด้วย
มุมนี้นะขอแบบกว้างๆนะฮะ
เขากดลำบากอะ
เฮ้ยเจออีกแล้วงั้นเราไปรวมตี้ดีกว่าพี่ป่ะ
ไปกับผมดีกว่า
อันนี้ไอบอลหรือเปล่า เราเจอมาสคอต ที่สองนะครับเราก็จะให้เขามาถ่ายรูปให้เราเหมือนเดิมเดี๋ยวรบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
แต่ว่าให้พี่กระต่ายอ่ะมายืนสับ่
แต่ว่า พี เข้ามาถ่ายด้วยกันแล้วก็พี่เป็นคนถ่ายรูปให้
สงสารนะ
พูดความรู้สึกรวมๆวันนี้หน่อย
วันนี้ก็เหมือนได้มา
ย้อนวันๆ
ย้อนวันวานคือเราก็ตอนเด็กอ่ะเป็นที่ฮิตเลยแต่พอโตมาแล้วเราด้วย งานหรือว่าด้วยอะไรเราก็ไม่ได้มีเวลามาพักผ่อนแบบนี้นะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาเพื่อมาสนุกเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งใช่ ก็รู้สึกสนุกนะ
ก็มีเด็กๆก็มาเที่ยวเยอะแหละก็คิดว่าก็น่าจะเป็นเราในสมัยก่อนที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ อืม
มากับเพื่อนมาอะไรก็จะได้มูดที่ สนุกสนานมีเพื่อนนะครับโตขึ้นก็
ใช่
มีโอกาสมาได้ก็จะคล้ายๆเราที่โตขึ้นหน่อยก็จะได้มา
อืมมัน
ก็จะคล้ายๆแบบนี้
ก็ยังสนุกอยู่ใช่ ไม่ใช่แบบเราโตแล้วแล้วมามัน ไม่สนุกแล้วมันมีอะไรที่เรามองเห็นได้อีกอะแบบมาเจอ
เมมเต็มค่ะ
เฮ้ย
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 ทุกคนมีบ้านยักษ์ด้วย
ไม่คิดไม่ฝันว่า
เฮ้ยแต่ว่าเขาบอกไม่ให้เข้าไป
ในดรีมเวิลด์จะมี ในเฮ้ยเนาะ
ไม่ทันละเราไม่สามารถช่วยชีวิต
ไม่ คือ
ผม
เขาโตแล้วเราบอกเตือนเขาได้แค่นี้แหละ
เราไม่สามารถช่วยเขาได้จริงเราเตือนแล้วแบบแต่ว่าข้างในมีบ้านยักษ์นะครับระวังโดนกินกันด้วย
ก็ต้องให้เขาไป ครับผม
น่ารักอ่ ค่ะจบไปแล้วนะคะเมมเต็ม EP 2 น่ารักมากแบบกอไก่ล้านตัว เป็นไปอย่างที่คิดว่าแบบหยิ่นจะต้องกรี๊ดแล้วพี่วอก็คือแบบชิลปล่อยใจจอยๆ <laughs> พี่วอปล่อยใจจอยๆก็คือจริง เพราะว่าเขาก็แบบว่ายิ้มแย้มชมวิวทิวทัศน์หยิ่นก็กรี๊ดอยู่ข้างๆพี่วอก็หัวเราะน่ารักมากนะคะดรีมเวิลด์นี่ก็คือแบบเป็นอะไรที่จริงๆเราแอบอยากให้มีเครื่องเล่นใหม่ๆเนาะเพราะว่าตอนเราไปสมัยแบบม.ต้นม.ปลาย มหาลัย แล้วก็มีแบบว่าครั้งล่าสุดที่เราไปเหมือนพาเพื่อนไปถ่ายรับปริญญาเนาะทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะจากที่เคยไปตอนม.ต้นก็คือทุกอย่างยังเป็นยังไง ตอนที่ไปในล่าสุดก็คือยังเป็นอย่างนั้นจะไปอีกครั้งก็ยังสนุกอยู่อย่างที่หยิ่นบอกนะคะ ก็สนุกจริงๆ มันก็ยังสนุกแหละ ก็เดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันใหม่ใน EP หน้าเนาะ EP นี้เขาก็ตัดจบไปแบบเมมเต็มนะคะ ตรงคอนเซปต์รายการเลย วันนี้ขอบคุณนะคะที่มาดูเป็นเพื่อนกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย